หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
มา หนูเคยเล่นไหม นี่ครับทุกคน 1,000 บาทใครอยากเล่นเกมนี้มาหนึ่งเบลมาเล่นเปล่า 1,000 บาทถูกอันหนึ่ง10 บาท ถูกของอัน20
แต่ถ้าถูกครบ1,000
ถูกครบเลย1,000 1 2เริ่มได้ ไปผิดครับผิดไปหยิบออกด้วยหยิบออกด้วยบิงบิงมา ผิดครับผิดไป อันไหนถูกแล้วต้องจำให้ดีนะ อันไหนถูกอ่ะผิดครับผิดผิดผิด เฮ้ยคนนี้แหละคนนี้แหละ เอาไปเอาไปวางต่อวางต่อ วางต่อวางต่อ วางต่อไม่ถูกครับ เอาลองเอาลองเอาส้มส้มอยู่ส้มอยู่ พี่เบสครับ ไม่ถูกครับวางเบาๆวางเบาๆไม่ถูก เอาลงด้วยเอาลงด้วย บิง เย้ คนต่อไป ไม่ถูกครับไม่ถูก เอาไป เบสวางต่อเบสวางต่อ ไม่ได้ ไม่ถูกไม่ถูกเอาลงด้วยลงด้วย บิงได้ บิงวางต่อบิงวางต่อ บิงวางต่อ ได้ บิงได้ บิงวางต่อบิงวางต่อ เย้ บิงได้เยอะจังบิงได้เยอะจัง บิงได้เยอะ โอเคต่อไปเกมแบบใส่หลอดนะเอาไหมเอาเกมแบบชิมรสชาติเลยไหม เกมนี้ชิมรสชาติอ่ะถ้าวางถูกอันนี้ได้พันของจริง เอาไหมเอาไหม เอานะเกมนี้มีเงินรางวัล 1,000 บาท 1,000 บาทอยากได้ไหม อยากได้ไหมวางไว้ตรงนี้ เราจะต้องชิมน้ำ เราจะชิมน้ำ ชิมแล้วก็เอาขวดมาวางให้ตรงพร้อมไหม บอสพร้อมไหมพร้อมนะเริ่มอึกเดียวนะ โอเค อันไหนครับอันไหนครับ
หรือจะชิมให้ครบก่อนก็ได้
อันไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออาจจะผิดอาจจะผิด
เออเหมือนเห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เออเออ
บางคนก็ไม่ ไม่เคยกินเลยนะ อุ้ยไอ้น้องมันเก่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่แบงค์ต้องตาละ100แล้ว
เออเออเออ
ต้องเป็นไมโลโอวัลตินแบบแล้วก็เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูหมดเลยดูหมดเลย ไหนบอสเดินมาดูเขาเดินมาดูผลงานตัวเอง เป็นไง เป็นไงเป๊ะไหมเป๊ะไหมไปเอาไป1,000 1,000ไป ขอบคุณครับยัง ไป ตาบิงครับตาบิงสู้ๆนะบิง เริ่มเลยครับ ไม่รู้ก็เดาเดา ลองอันอื่นลองอันอื่น
เคยกินแค่อย่างเดียวเองมั้งในชีวิตอะ
เฮ้ยอันนี้บิงต้องรู้เย้ ถูกถูกถูก
เราจะเล่นไม่ได้เลย
<laughs> ตัวช่วยตัวช่วย
ต้องเป็นน้ำที่รสชาติใกล้เคียงกัน
เดาเอา ถ้าไม่รู้ก็อันต่อไป โอเค วางต่อแล้วอันต่อไป อันนี้ยากสุด เฮ้ยเฮ้ยมาถูกทางแล้ว
รู้กินหลายๆอันก็ถูกนะรู้สึกจะรู้
เฮ้ยอีกอันหนึ่งถ้าวางถูกก็ถูกเลยนะอีกอันหนึ่งอ่ะนี่ดูกองเชียร์นี่คือกองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์อยากเล่น อีกอันเดียว อีกอันเดียวอันสุดท้ายอันสุดท้ายอ่ะ
ไม่ชิมเลย
อันสุดท้ายเหลืออีกอันหนึ่งอ้าวเย้ บิงอาจจะได้ บิงอาจจะได้1,000 บาท บิงบิง นี่
แต่นี้ได้เท่าไหร่
สลับนะ สลับ ต่อไปครับตาข้าวปั้นคุณตำรวจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคยกินไหมครับเคยกินมาก่อนไหม เคยกินนะเริ่มเลย โอ้ ห้ามบอกนะอันนี้เอาจริงนะห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก ห้ามบอกห้ามบอก ห้ามบอกห้ามบอก เฮ้ย โอ้ยคล่องมาก เฮ้ย ไวมาก เฮ้ย ไม่เกมนี้กะแบบเสียตังค์1,000นะเนี่ย ไป1,000 บาท โอเค คนต่อไปบายพร้อมไหม เริ่มได้
ต้องรู้วันเนี้ย
เฮ้ย ไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่าอาจจะวางผิดก็ได้ เฮ้ยยากแล้ว ยากแล้วชิมใหม่ได้นะ เอาอีกทีได้นะ
ลองชิมมาอื่นกับอะไรนะ ลองไปอันอื่น
โอ้ยสองอันนี้เหมือนกันด้วย <laughs> บอกแล้วคนไม่เคย
ไปอันอื่นก่อน
อันนี้อันอื่นกัน
อันนี้
งงอีกงงไปใหญ่เลย
อุ้ย
เออถูกถูกถูก อ่ะชิมชิมชิม อะไรอ่ะทุกคนไม่รู้
แต่ไอ้เบส
ได้เปลี่ยนได้อ่ะชิมต่อชิมต่อ
สามอันที่เหลือมันยาก
สามอันที่เหลือ มันเป็นยังไง
มันเหมือนกันหมดเลย
สามอันนี้มันเหมือนกันเหรอ อ้าววาง ไหนมาดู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 
ถูกหมด
ถูกหมดไหม ถูกหมดไหม ไหนใครบอกหนูชี้หน้าหน่อย อ้าวไอคนนี้จ่ายไอคนนี้จ่ายไอ้นี่ อ่ะไม่เป็นไร เกมนี้ยากขึ้นมาหน่อยครับ ไม่มีให้ดู
คนโตโตแล้ว
ชเวฟ
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวบอกทีหลัง
อ้าว
กินเรียงคิดไว้ในใจ
คิดไว้ในใจนะ
คิดไว้ในใจ
จำไว้
คิดไว้ในใจ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไร <laughs> แบบนี้ยากเลยเนาะ
ใช่
ยาก
ห้ามมีวางถ้าหมุนมีวางมันก็
ไม่ถ้าแบบนี้คือหิวน้ำ
อันนี้
โอเคชัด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 
อ๋อ
ชัดชัดชัด ชัดไหม ตอนนี้นะครับพี่เบสเล่นเกมชิมน้ำนะครับถ้าชิมแล้วบอกถูกว่ามีน้ำอะไรบ้างพี่เบสรับเงินรางวัล 1,000 บาทครับนี่ ถูกหนึ่งก็ได้100อ่ะพร้อมจะตอบยัง
พร้อมตอบแล้ว
อ่ะเริ่ม
อันนี้แฟนต้า
แฟนต้าถูกต้อง ลิปตันถูกต้อง เร็ว เดา
ขอกินอีกด้วย
อ่ะ
มันหลายอันนะ
โค้ก
อันต่อไป
โค้กถูกป่ะ
ถูก แล้วเอาจะกินอย่างงี้ก็ได้นะเอาแล้ว
น้ำส้มบิ๊กใช่ป่ะ
ไม่รู้
น้ำส้ม
มั่นใจเปล่ามั่นใจไหม เอายังไง ยังไงมั่นใจหน่อย
อันนี้น้ำเขียวน้ำเขียวบิ๊กอันนี้น้ำส้มบิ๊ก
อันสุดท้าย
อันนี้ชเวฟ
โอเคเอาไป ถูกต้อง <laughs> เอา ความสามารถจริงๆมาครับมาครับและนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายน้องเบลจากโรงเรียนราชา โอ้โห <laughs> พร้อมไหมอันนี้มาจากทริปนะไม่อาบเหรอทริปส่งตัวแทนมา เบล ชิมทีเดียว อันนี้อยู่ม.6 แล้วนะต้องชิมทีเดียว ชิมทีเดียวแล้วบอกแล้วไปเลยนะไม่มีออมชอมนะพร้อมไหมเริ่ม
ไม่เห็น
แต่มันต้องชิมหลายๆอันบางอัน
<laughs>
บอกดิพร้อมยัง
อะอะไรบอกนะ บอกเลยไหมหรือจะบอกทีหลัง
เฮ้ยมันแค่ไม่อร่อยจริงอะ
ไปใหม่ไปใหม่ ก็บอกเลยไง
<laughs> ไอออนจะทำให้งง มีอันไหนมั่นใจสักอันหนึ่งไหมเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว
หรือจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้
เออว่ะเยี่ยว ขวดเหลือง
อันเนี้ย
ขวดเหลืองไอเบลไม่ได้จริงหรอ
น้ำแดง
ไปถูกหนึ่งถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งแล้ว อะไร
อันนี้สีเขียว
อ่ะ
ไอ้เขียวเขียวซ่าซ่า
มันไม่รู้ยี่ห้อ
ลิปเต้นลิปเต้น น้ำเขียว
น้ำเขียวถูกตอนนี้ถูกสองอัน
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ลิปตันเหรอ
น้ำเขียวกับน้ำแดง
อะไรมันเขียวเขียวอ่ะ
อะไรเบลอันนี้อะไร
สเวฟไง
อ่ะน้ำเขียวชเวฟเอาแล้วกล้องอยู่มุมนี้แล้วนะเอาแล้ว เปลี่ยนมุมแล้ว อ้าวอะไร
อันนี้สีน้ำขวดเหลืองๆอันนี้คืออะไรขวดเหลืองๆไม่ใช่
อ่ะขวดเหลืองๆลิปตันใช่ไหมอ่ะ อ้าวไม่ใช่
ขวดเหลือง
ใช่ลิปตันปะ
ขวดเหลืองๆอ่ะ
เออแล้วแต่ไม่ใช่ลิปตันไง
อ้าวอ้าวอ้าว ตอนนี้ถูกกี่อันนะถูกสองอัน
สาม
สามอันเหลืออีกสาม
ไอ้สีน้ำแดงไง
โอเคถูกสามอัน เหลือสามอันนี้นะตอนนี้เอาจริงนะ เอาจริงนะกินแล้วตอบกินแล้วตอบกินแล้วตอบสามอันพอจบไปอ่ะเริ่ม
น้ำส้ม
อ่ะไป
ลิ้นเริ่มดีอะ
โค้ก
อ่ะอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายห้ามบอกอันสุดท้ายห้ามบอก
ตัด
ถูกป่ะถูกป่ะถูกโอเคตบมือหน่อยเฮ้ โอ้โหเหมือนเราช่วยอ่ะ อ้าวเอาไป1,000 บาท ไป อ้อมถ้าจะเล่นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นพวกปลาลงปลาร้าอะไรมาก่อน